อย่าเล่นกับพี่นะโม
ค่ะหนูค่ะค่ะคุณพี่ลงน้ำมันไหมคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยเหมือนชีวิตจริง
อ๋อจะเป็นจริงคุณพี่เหรออันยังไงคะ
บริการพี่ ให้ถึงที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะ เท่าไหร่เท่ากัน
ได้ค่ะ
นะ
พี่
เอามา
ค่ะ
บริการให้ถึงที่พี่วันนี้ติมไม่อั้น
ไม่เป็นไรค่ะหนูกล้ามากเลยค่ะระดับนี้นะคะ
อุ้ย
อ้าว
ไอ้ตั๊กเอาดิ
เออ
อ่า
อ่าอันเดียวพอค่ะอันเดียวนะคะอย่างนี้นะคะ
พี่รายการพี่ออนกี่โมงอะ พี่ลงน้ำมันป่ะ
ลงน้ำมันไหมคะ
ลงสิ
หนูหนู
เออ มีออยไหมลูกเออออยหน่อยลูก
ได้ค่ะได้ คุณพี่คะโอ๊ย
มึงจะมาทอดไข่ดาวหรือไงเนี่ย
เอาให้สุดพี่
นวดนะคะคุณพี่ คุณพี่น้องกล้านะคะคุณพี่ค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะคุณพี่
พี่รู้แล้วว่าหนูกล้า
อ๋อค่ะ
อะไรอะพี่เอาไงต่อเอาไงต่อ
ฮะ คนอย่างพี่ยังไงก็ได้
โอเคครับ
แล้วแต่น้องเลย
เอางั้นก็ไม่ต้องปิดเสื้อเลยนะคะเพราะว่า
อ่าเอาดิ
เออโมเอ้ยต่อเทปสองได้ไหมลูก